สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผมชัดเจนฮะ
เดี๋ยวผมพามา ตู้หัวแดง
ได้ฮะ
นะฮะ
ปกติถ้าเกิดผมเวลาถ้าผมจะไปเล่นแบบแดงก็คือ ผมนี่แหละตัวหัวแดงเลย
เออ <laughs> มันอยู่ไม่รอด
<laughs> คือ ถ้าเราเป็นคนดีอ่ะคอนเทนต์มันไม่มาหาเราเราเลยต้อง หัวแดงไง
อืม
เราวิ่งเข้าหาคอนเทนต์เลย
ก็ดีครับนั้นผมจะพาไปหัวฟ้าวันหนึ่งนะฮะ
ได้ฮะได้ฮะ
แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะมีหัวแดงไหม เหมือนกันนะ
อ๋อครับผม
มันแล้วแต่ดวง
อันนี้เล่นอยู่บิดบอสใช่ไหมครับ
เปล่าครับผมอยู่หมาดล็อกแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะสิงกับคาเรออน
อ๋อโอเคครับมาล็อก ชี้แนะด้วยฮะแมปแดง
มาครับมาคาเรออนเลยครับ
ปกติคือถ้าเกิดเล่น map แดงนี่คือวิ่งรอบๆคาริออนเลยใช่ป่ะครับหรือว่า
ปกติอ่ะคือมันก็อย่างนั้นแหละครับแต่ว่าถ้าเราวิ่งเฉยๆแบบไม่มีจุดหมายอ่ะ เราจะเบื่อ เราจะเปื่อยเพราะงั้นอ่ะเราต้องหาจุดหมายสักหนึ่งอย่างแล้วให้การสู้หัวแดงเป็นของแถม
อ๋อใช่ผมก็ว่าอยู่ว่าปกติอะผมเห็นผมดูคลิปพี่ใช่ปะก็จะแบบเออ1 vs 2 1 vs 3เนี่ยผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วปกติอะคือถ้าเกิดเราหัวฟ้าไปเดินเดินมันจะไปเจอหัวแดงได้ยังไงอะไร
อ่าใช่ครับคือดวงอ่ะ คือเอาจริงๆนะต่อให้เราอ่ะ เพิ่งเข้าเกมมานะครับแล้ว เข้าแมปไปอ่ะถ้าคนมันจะเจอมันก็เจอครับ อย่างคลิป
จริง
ขวานล่าสุดนะครับอันนั้นอ่ะ ที่เพื่อนผมมามันถามว่าสู้แล้วเหรอนะนั่นก็คือผมมาเพิ่งมาครับผมเพิ่งมาทุกคนเพิ่งมาเลิกงานกลับมาแล้วเข้าเกม แล้วก็หยิบอาวุธใส่แล้วก็ออกไปเล่น แล้วเจอมันก็เจอเลยครับก็คือออกแมปไปอ่ะเจอเลยแล้วก็ได้สู้เลย
อ๋อ
แต่ถ้าแบบ
อ๋อ
เราอยู่ในวันที่มันไม่มีหัวแดงจริงๆอ่ะเราวิ่งเป็น10แมปต่อให้เราเจอหัวแดงมันก็ไม่สู้ครับมันก็เลยไม่ได้เล่น
ใช่มันไม่สู้จริง
เพราะงั้นไอ้พวกเนี้ยมันต้องแบบ เราต้องอยู่กับ map นั้นๆน่ะคุกคีกับ map นั้นน่ะเพื่อหวังว่ามันจะ มีแก๊งเกอร์ที่หิวคอนเทนต์หิวเงินไม่รู้จักเรา มาเล่นกับเรา
อ๋อครับผม ปกติอะถ้าอย่างผมเล่นมิดก็คือเจอหน้ากันก็คือรู้กันอยู่แล้วแหละว่ามันตีกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อย่างแก๊งเกอร์ผมมันไม่ใช่ครับของผมนี่คือผมต้องลุ้นลุ้นและลุ้นเท่านั้นว่า ต่อว่าเราอะไป map นั้นอะเราจะเจอหัวแดงไหมอันนี้คือลุ้นดอกแรกดอกสองก็คือเมื่อเราเจอหัวแดงใน map นั้นอะเราจะเจอพวกมันไหม หัวดอกสามก็คือเมื่อเราเจอพวกมันแล้วมันจะสู้กับเราไหมเออ
อ๋อ ใช่
ดอกสี่คือถ้าเราสู้กับมันแล้วมันจะหนีเราไหมถ้ามันสู้ไม่ไหวเออ
อืม ยากอะยากเอาจริงๆคือถ้าเกิดเราไปต่อให้เขาเยอะเราก็แพ้เอง
ใช่ โอเคครับไป
โอเคครับผม
ไปได้
กำลังปั้นเดฟคีปอะครับ
ใช่ครับแค่อยากเล่นนะมี feel แค่อยากเล่นอะเพราะผมแทบไม่เคยเอา Deadkeep มาอัดคลิปเลย
อ๋อ
แล้วก็ไม่ค่อยได้เอามาเล่นเท่าไหร่ มีแค่ช็อตแค่คลิปเดียวเองมั้งที่ผมเล่น Deadkeep
อ๋อ ผมมีปัญหานี่เลยเวลาสมมติว่าผม สมมติผมอยากเล่นอาวุธสักอย่างหนึ่งใช่ป่ะผมก็จะบ้าเล่นมันจนเต็มร้อยแล้วพอร้อยเสร็จปุ๊บผมก็เลิกเล่นมันไปเลย แล้วทีนี้ก็จะมีปัญหาคือว่าแบบเอ๊ะ
นั่น
อันนี้ร้อยแล้วเราจะไปเล่นอะไรดีวะแล้วพอเราไปเล่นอาวุธใหม่ก็คืออาวุธนั้นเราไม่ชินกับมันอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ผมเคยประสบปัญหานั้นมาก่อน เป็น ผมก็เลย ลองเล่นหลายอาวุธหลายๆอย่าง ปากแก้เหงาไว้หน่อยไม่มีอะไร
เนี่ย ปกติถ้าฟาร์มแคมป์แบบเนี้ยถ้าเกิด มากกว่าหนึ่งคนมันจะได้ช้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะเบิ้ลมันต้องเบิ้ลสองรอบ
มัน ใช่ อันนี้คือเล่นเลือดน้อยล่อเหยื่อก่อน
ใช่
<chuckles>
เฮ้ยผมโอเคผมเอาปลามาอยู่ เนี่ยครับถ้าเกิดว่าผมอยากหาหัวแดงใช่ไหมมันเป็นทริคที่ผมกับตี้ผมมาชอบใช้ก็คือผมจะอยู่แมปนั้นอะประมาณ5 นาที เออเราจะกำหนด เราจะกำหนดแนวทางว่าเราอะจะไปที่ไหน อย่างเช่นเราออกจากเมืองนี้มาใช่ไหม เราก็คุยกันเลยว่าเราจะไปที่ไหนถ้าเกิดว่าเราจะไปที่นี่ใช่ไหม เราระหว่างทางอะที่เราเดินมาเราเจอมอนเราจะตีมอน แต่ถ้าเราไม่เจอมอนแล้วเราพกที่แกะมา tier 6อะธรรมดาธรรมดา
อ๋อ
เราก็จะแกะ แต่ยังไงก็ตามแต่เป้าหมายเราคือที่นี่เราก็จะต้องไปที่นี่แต่เราไม่ได้จะวิ่งไปอย่างเดียวเลย
อื ม
เจอมอนก็ตี
อ๋อมันจะได้ไม่เบื่อระหว่างทาง
ใช่มันถือว่าเป็นการเก็บเฟรมด้วยเก็บตังค์ด้วยนิดๆหน่อย
ฮะ
ๆคือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าตี้ผมเวลาเล่นอ่ะ ผมจะบอกเสมอว่าเล่นอะไรก็ได้ที่อยากเล่น ผมไม่อยากบังคับ แต่ถ้าถามผมว่าอยากให้เล่นอะไรผมจะบอก แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะบอกว่าเล่นเลยเลยครับ อะไรก็ได้ที่อยากเล่นเอามาเลย
จริงฮะเล่นอะไรก็ได้ที่อยากเล่น
เออเล่นแล้วมันสนุกเอามาเลยแล้ว เราก็ไปเล่น แพ้ชนะก็ค่อยไป discuss กันอีกทีหนึง ระหว่างทางเงี้ยเราฟาร์มมอนใช่ไหมถ้าเกิดว่า อย่างพิโรอย่างเงี้ยฟาร์มอยู่เงี้ยแล้วมันมีอะไรที่ผมคิดว่ามันไม่โอเคเลยมันแบบ มันไม่เหมาะที่จะทำแบบนั้นเมื่อเล่นกันด้วยกันอย่างเงี้ยผมก็จะบอก
อีมีแดง
เออ ซึ่งไอหนึ่งแดงนี่ผมว่ามันน่าจะเป็น อีกี้
ตายไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ เออเดี๋ยวนะอันนี้มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ผมเพิ่งเห็นเลยว่า map แดงมันมีพวกของ tier 7ด้วย
ใช่ map แดงมีของ tier 7
หรือมันมีตั้งนานแล้ว
มันเพิ่งอัปเดตมาช่วง Smuggler Den
อ๋อโอ้ยอย่างนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเล่น map ดำก็ได้
ใช่ ก็คือถ้าอยากแกะนะครับ แล้วไปแกะ map ทะเลทรายอะ tier 7อะมันก็มีแรด tier 7อยู่
หรอโห เอาจริงๆแล้ว ส่วนตัวผมนะผมว่า tier 7 tier 8น่าจะมีแค่ map ดำก็พอแล้วไม่งั้นคนมันไม่มีใครเป็น
อืม
map ดำเท่าไหร่
ใช่แต่เห็นอย่างเงี้ย คนก็ไม่ได้เยอะนะครับ <laughs> ไม่อยู่เยอะ
หรอ
เพราะว่ามันมีก็จริงแต่มันไม่ได้มีเยอะ
อืม
มันมีแค่ <coughs> แค่เรียกอะเหมือนเป็นเหยื่อให้แก๊งเกอร์มาเกี่ยวอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
เพื่อ
หายากน่าจะหายากขนาด map ดำยังแทบไม่เจอ
เพื่อดึงดูดให้คนมาเล่น map แดงบ้างเพราะว่าถ้ามันไม่มีเลยอ่ะคนก็จะไม่สนใจ map แดงเลย
แต่อย่าง map แดง map เหลืองคนยังเยอะกว่า map ดำนะผมว่า map ดำเจอทีก็โอ้โห
ใช่
เยอะไปละเยอะไปละตีไม่น่าไหว
โอ้
อุ๊บโดนแช่แช่
ตอนที่แล้วก็ไออาวุธเนี้ยตอนที่ผมเล่นคนเดียวอะมันแบบ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่เพราะมันต้องเก็บ stack แต่พอมาเล่นกับเพื่อนๆเงี้ย
อ๋อ
เพื่อนยังสามารถพอยื้อให้เราได้โอเค
เหรอเอาจริงผมว่าเล่นผมว่าถ้าเป็นเดทกิฟส่วนตัวผมนะเล่นหลายๆคนเล่นยากมากเพราะว่าคือถ้าเกิดเราเล่นคนเดียวสมมติผม
ใช่เหรอ
solo mid เล่นเดทกิฟใช่ไหม
อืม
คือผมสามารถแบบคำนวณได้ว่าเออถ้าเกิดเรากระโดดไปอะ stack เราถึงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยพอมันมีหลายคนมันรู้สึกว่าเราคำนวณยากมาก
อืม
แต่ก็มันอาจจะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วยผมว่า
ใช่คือถ้าเป็นมิดอะอันเนี้ยผมเข้าใจนะแบบว่าการเล่นคนเดียวอะมันจะคำนวณได้ดีกว่าอยู่แล้ว
ใช่ผมรู้สึกว่าพอเล่นหลายคนมันมีหลายตัวแปรเกินไป
แต่ แต่พอมันมาอยู่ใน Open World ใช่ไหมคุณชิโร่ก็คือ คนอ่ะ มันไม่ค่อยสนใจที่จะโฟกัส อะไรเยอะ มันจะสนใจแค่ว่าเราจะลงใส่เขาอย่างเดียว ก็คือมันจะไม่ค่อยคำนวณอะไรของศัตรูแล้วก็จะไม่ค่อยคำนวณอะไรของตัวเองเท่าไหร่
ใช่ใช่
แต่เยอะในที่เนี้ยก็คือมีผมคุณชิโร่สองคนนะถ้ามีเยอะแบบนี้3-4 คนผมก็ไม่เล่นอาวุธชิ้นนี้นะ
อืม
แต่ถ้าเรามีกันแค่สองคนอย่างเงี้ยผมให้คุณชิโร่เป็นคนแบบช่วยผมสู้อย่างเงี้ยผัดกันสู้แล้วก็ผมก็คอยเก็บ stack มันแล้วก็อีทีเดียวอะไรแบบเนี้ยแต่ผมก็ไม่เคยเล่นนะแต่เพิ่งเอามาเล่นนี่แหละ
อืม อ๋อ
แต่แค่ image ในจินตนาการว่า ภาพมันจะออกมาเป็นแบบนี้
ฮะแต่ยากถ้าเกิดเดทคลิปแล้วไปสู้กับหลายตัวผมว่ายาก
อืม
เพราะว่าอันติมันโดนแค่ตัวเดียว
อืม สู้ ใช่มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะสู้กับเยอะๆจริงๆอะ
ใช่ครับยากด้วยแหละคืออันติมันถ้าเกิด stack ไม่ถึงสามก็โอ้โหคูลดาว20วินี่ก็
อืม
ถือว่านานนาน
รอดูนะผมจะได้สู้ไหมเฮ้ยมีสามตัวแล้ว สามตัวแล้วสามตัวแล้ว
อุ้ยสามตัว
ลุ้นกันว่าผมจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนไม่เคยเล่นเหมือนกันนะ
อุ้ย
ห้าตัว
เยอะไปปะเนี่ย
ห้าตัวเฮ้ยชิว
ถ้าเยอะๆนี่เราต้องไปเล่นแถวๆนี้ไหมเห็น
ได้
เห็นพี่ไปเล่นประจำใช่
แต่ว่าต้องดูกันครับเราต้องดูหลายๆอย่างเฮ้ย
อุ๊บ
เฮ้ย
เดทคีบอก
ไอ้เฮ้ย ดิสเมาส์ผมแน่เลยวะ
เร็วๆนี้ด้านหน้าหายตัวมาหรือเปล่า
เออ ความเป็นไปได้ เฮ้ย เฮ้
อีกเยอะผมว่าเยอะจัดเลยด้านหน้านี้ด้านหน้านี้
ย นะครับมาครับเข้าธงมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมวนเข้าไปด้านนู้นนะครับ
นี่ครับ
โอ้เจ็ดตัวหัวแดง ไม่น่าเข้าผมว่า เอ้ยเข้ามาแล้วนี่นา เอาแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่โดนไอ้นี่ตีอ่ะ
เพราะว่ามันยังไม่ได้ aggro คนครับมันยังไม่ได้ตีอ่ะ
อ๋อคือมันต้องเริ่มตีเราก่อนมันถึงจะมีไอ้พวก
นะเนี่ยมันต้องเป็นแบบเนี้ยมันต้องเป็นแบบเนี้ย
หอมพวก อุ้ย ผมว่าตาย <laughs> ผมว่าตาย ผมว่าไม่น่ารอด โหก็เขา target เดียวด้วย
ครับ นี่ครับ เฮ้ย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮีโร่มาแล้ว
let's go let's go let's go ไปไหนจ๊ะ
ฮีโร่มา แล้ว ฮีโร่มาแล้ว นี่แหละครับอันนี้แหละคือสิ่งที่ผมอะโฟกัส
ผมไม่ยอมให้เมาผมไม่ยอมให้เมา โคหลุดมาไกลมาก อุ้ย เรียบร้อยดิดเมาได้ สวยงาม อุ้ย โอ้โหสวยงาม
<laughs>
เขามาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย
เขามาตีธงกัน
โอ้โหจังหวะโคตรดี จังหวะดีมาก timing สุดยอด
อ่ะสวยงาม
สวยงามสวยงาม
กับ
แต่ว่าเราชนะได้เพราะผมมีหัวสต็อก
อะไรเขาเล่นใช่ปะ
ใช่เราชนะได้แต่ว่า
เฮ้ยมันวอล์กมันวอล์กอุ้ย เล็งตัวไหนดี
ต้องฮิวครับ
ดีใช่ไหม
แต่ผมไม่ได้เปลี่ยน skill สองผมรีขอรีก่อนได้ไหม โอเคคงไม่ต้องรีแล้วแหละมั้งผมว่า อุ้ยผมลืมเปลี่ยนอาหาร ผมลืมเปลี่ยนยาผมเล่นเล่นยากจัด
กลับก่อนก็ได้ครับ เลือดเราน้อย
เอาแล้วผมนี่ได้ น่าจะไม่ได้ผมว่า ผมต้องออกมารีนะครับ
ดีเลยครับ
โอเคครับแต่ผมกินไอ้เนี่ยผมเล่นอาวา กินอาวามาน่าจะแป๊บเดียวน่าจะรีได้ พอดีผมจะเปลี่ยน skill ด้วย ไหวไหมครับเนี่ยผมยังไม่รีเลย
เป็นไอ้นี่ไงวิ่งหนีไว
อุ้ย โอ้โหฮิวอยู่แถวนี้พอดี
คือหัวผมอะชนะบาดอนแต่ว่า ไม่ชนะฮิว
อืม คือบาดอนเขาไล่ผมไม่ทันนะผมว่า อุ้ยโดนล้างบัฟเพราะผมตายแล้วอันนี้ผมว่าผมตายแล้ว
รอแป๊บรอแป๊บผมกำลังวิ่งไป ทันทันทันยังไงก็ทัน แต่บาดอนเขามานานหมดเลย
อ๋อ ผมรอดอยู่ผมว่าน่าจะรอดอยู่ โอเคอะรอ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 
ดีเลย
เขาตามไม่เลิกเลย เลือดรีเร็วเลือดรีเร็ว
ไปเลยครับดีก่อนดีก่อนอย่าเพิ่งรีบ
โอเคอะโอเคอะ
ให้เพื่อนดี
พี่ด้านล่างซ้ายมีไอ้นี่ด้วย
นะครับ
ควอเตอร์ซับ ผมเปลี่ยน skill มาละ
ครับรอก่อน
โอเคอะถ้าเกิด stack 3มาบอกผมนะผมจะจับ skill 2แล้วก็ชุดเดียวเอาให้ตายเลย
ได้ครับได้
ผมว่าได้ผมว่าได้ โอ้ยนกกระจอกขอร้องอย่าตี ขอร้องโอเค
ไปครับคุณชิโร่เตรียม
ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวผมไปเลยผมเปิดก่อน ปุ๊บ
โอเคมันกดกันไปนะ
โอเครอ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 
เอาตัวไหนฮิวนะ
ฮิวครับฮิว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  โอ้โหไม่ตายว่ะ วะ แต่บาดอนเนี่ยไม่รอดแล้วผมว่าเพราะฮิวต้องฮิวตัวเอง
ไปก่อนนะผมดีก่อน
โอเคฮะโชคดีฮะ รอดหรือเปล่า
ไม่รอดอยู่นะ
โอ้โหบาดอนไม่ตาย สาเบิร์ดเพราะผมน่าจะ เรียบร้อยเองแล้วอย่างเงี้ย ไปแล้วไปเลยครับไปเลยครับ คือถ้าเป็นฮิวตัวอื่นอ่ะผมว่าไหวนะเป็นไลฟ์พอตมันยาก
อืม
ดีเลยครับดีเลยครับดีเลยครับ
เอ้มันเล่นยังไงมันเล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้นะ
โอ้ขอร้องอย่า ขอร้องปล่อยให้เลือดรีเถอะขอร้อง ชี้ไปละ ผมไม่ได้นะผมไม่ได้นะ
ไปครับไปก่อน
โอเคครับ
<laughs>
รอดไหมครับนั่นรอดไหมครับนั่นผมว่ารอดผมว่ารอด
เออผมรอด
อุ้ยเล่นยากว่ะ
<laughs> มันเล่นยากมากเลย
ยากว่ะ
นี่เล่นกันจนดีชั่วฟ้าดีสลายก็ไม่จบอ่ะเกมนี้เนี่ยจนกล่องเกิดอีกรอบแล้วเนี่ย
จริง เล่นจนกล่องเกิดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยนี่คือมันแบบมันไวมากเลยนะ เฮ้ยจริงปะเนี่ย นี่คือตีจนแบบ จะตายไหมถ้าเกิดผมว่า ถ้าผมเล่นเสื้อแอดอะแล้วแบบเบอร์ชุดเดียวอาจจะตาย มันเป็นไลฟ์ท็อตอะยากมาก ไอแคนไนท์ไฟ <chuckles>
ไอ้นี่มัน OC เลยอ่ะ
เขา OC แล้วเราก็มี OC นะ
มา
เขา OC แล้ว
last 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 last
อ่า
ไปมา
ผมใส่เต็มก๊อกแล้วนะผมแบบ damage 100 เปอร์อะ
โอเคมางั้น
คุณเรนนี่เปลี่ยนคิวเป็นคิวหนึ่งเลยก็ได้นะเอาแบบ เราวิ่งเจาะฮิวอย่างเดียวเลยผมว่า เพราะบาดอนเขาไม่ได้เล่นไอ้นี่แล้วอะไม่ได้เล่นเสื้อหายตัวแล้ว เจาะคนละตัวเลยครับ โอ้มรับหาย ไปไหนน้องตายเถอะเรียบร้อย
มา
อย่างนี้ easy ละอย่างนี้
เก็บของก่อนนะ
easy ละ
Damn bro Damn อย่างนั้นเหรอ
GG
GG
แต่เขารอดแล้วดิ อาเรียบร้อย แล้วเราตามเขาได้เหรอ
ไม่ผมแค่หลุดมาอันนี้มันมีค้างคาว
มันเป็นเซตอะไรบ้างอะคุณเลน
มันเป็นค้างคาวหัวเลิฟบัฟเสื้อวอล์ก
อ๋อพายเห็นละ
มีแบร์พาว7
เห็นแล้วแบบเผา
ไม่ต้องพิมพ์
แบบเผาแบบเผา7แบบเผา8
พิมพ์แฟนเฮ้ยเว้ยมันเซเวสใส่ผมว่ะ มันเซเวสใส่ผมว่ะเฮ้ยเทรดอะไรวะ มันโดนเห็น
ติดสินบนเหรอ
จริงๆนะที่เรียกว่าสินบนอะ
เออ
โอเค
มันให้อะไรมา
มันให้มาล้านหนึ่ง
มันให้มาล้านหนึ่งเหรอ
มันให้มาล้านหนึ่งไปไปกันเถอะ
แล้วมันลงทำไมอ่ะ
ด้านหน้ามันมีเพื่อนนะเรียบร้อย
เอาใครอ่ะเอ้ย my friend
เฮ้ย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 
my friend
เอ้ยเรียบร้อยเอาไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
my friend ถ้ามึงยังไม่หยุดนะถ้ามึงยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดนะ
ไม่หยุดผมตายแค่นั้นผมวิ่งขึ้นด้านบนได้
เอาเร็วเร็วลงคุณเลน
มาทางนี้มาทางนี้อ่ะ
ขอรีสักครู่
ไปไหมพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมพร้อม
3เมตรเดนเนี่ย2 1
โอ้ยอย่าตีกันลูก
คุณชิโร่มาดิ
มาแล้วครับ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 
มาตึงเปิดตึงทำมันหน่อยดิ
แพ้รูทได้สามตัวเลย
จีจี
อะไรครับ ฆ่ามันเหลือตัวเดียวแล้วฆ่ามัน
อีซี่คิว
ขึ้นมาแล้วครับ
อืม แล้วคุณเรนนี่ดังเกินไปเล่นแถวนี้ไม่ได้ละเอ้ย
อ้าว อ้าว
ฮะ
โอเคแปลว่าเขาอยากเล่นครับ
เดี๋ยว
โอเคคุณชิโร่อ่ะเดี๋ยวคุณชิโร่ โดนดิสเดี๋ยวผมจะตกมาให้
โอเคฮะ
รอนะครับ3 2 1ตรงนี้แหละครับ
โอ้ผมน่าจะล่วงซะก่อนแล้วแหละ
ไปครับ
ผมร่วงผมน่าจะ
อ่ะผมอันนี้ผมนี่ให้
เรียบร้อยผมว่าผมร่วง
ไปเลยครับ
ได้ฮะได้ฮะ อุ้ยดับเบิลเบดอุ้ย
ระวังระวังระวังถอยไปครับหนีหนีหนีก็หนีครับหนีก็หนี
อุ้ยผมไม่รอดผมไม่รอดผมไม่รอด
คุณชิโร่ติดเวลาหนีหนีไม่สุดอ่ะ
ใช่ใช่ผมหนีไม่สุด ผมโดนไอ้นี่ด้วยแหละผมกดรองเท้าแล้วโดนลบบัฟ หมด skill ด้วย อืม
โอเคครับผมชนะ
อะอันนี้คือชนะโอ้โห
จะเปิดคลิปให้ดู
โอเคฮะโอเคฮะ เมื่อกี้ผมแทบช่วยอะไรไม่ได้เลยไม่ได้ช่วยอะไรเลยมากกว่า
เอ้ยมี E อยู่ช่วยรับ damage ให้ผมก็ยังดี เอาเฮีย โอ้ยแล้วใครเก็บวะไอตัวนั้นเก็บแน่เลย
ไม่
ชัดเจนแม่งเก็บแม่งดองของกับตัวเองไว้2เกมวัด
อืม
ครับ